สวัสดีครับผมวันนี้ผมทนายปรีชานะครับผมหรือทนายอ๋านะครับผม ว่างจากงานทนายนะครับผมก็พอมีเวลาวันนี้ก็จะเป็นการเปิดตัวนะครับคลิป แรกของผมในการที่จะนำเอา งานอดิเรกหรือว่าของเล่นส่วนตัวมาแนะนำ ให้กับคนที่ติดตามช่องของผมได้ดูกันนะครับผม ก็เป็นการเปิดห้องเครื่องเสียง นะครับผมที่เป็นสตูดิโอส่วนตัวสำหรับพักผ่อนฟังเพลงห้องนี้ไม่ใช่ห้องอัดเสียงนะครับผมเป็นห้องฟังเพลงที่เราก็ไม่ได้จัดอะคูสติกอะไรมากมายฟังกันง่ายๆนะครับผม system ของผมก็เป็น system ธรรมดาไม่ได้เป็นพวก super high-end นะครับผมแต่เน้นที่ซอสของมันก็คือเจ้ากลุ่มเครื่องเล่นแผ่นเสียงทั้งหลายที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับก็จะเป็นซอสหลักก็จะเป็นแผ่นเสียงที่ผมสะสมมานานร่วม ยี่สิบ ปีก็มีจำนวนหนึ่ง ในคลิปที่เราจะ รับชมกันเนี้ยผมก็จะเป็นคลิปเป็นคลิปเปิดตัวผมก็จะมาแนะนำแผ่นเสียงนะครับ อ่าไม่มันเป็นมันเป็นแผ่นครั่งแล้วกันเป็นแผ่นโบราณนะครับผมเพราะว่าแผ่นเสียงเนี่ยมันมีมาตั้งแต่เก่าก่อนเนาะคนที่ติดตามก็พอจะทราบว่ามันมาตั้งแต่ถ้าเมืองไทยก็เริ่มมีผลิตในยุคแรกที่เป็นแผ่นครั่งเนี่ยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าแล้ว วันนี้ก็ฤกษ์งามยามดีผมเอาแผ่นรุ่นแรกเลยมาให้ชมกัน เนาะเป็นแผ่นค่อนข้างหายากนะครับผมยิ่งสวยๆยิ่งหายากอ่าก็ไปบังเอิญได้มาหนึ่งแผ่น เป็นแผ่นเจ้า ถ้าไปศึกษาประวัติเนาะแผ่นครั่งเมืองไทยนักร้องหญิงคนแรกของประเทศไทยที่ได้ได้รับการอัดแผ่นเสียงซึ่งซึ่งรู้สึกไปอัดที่ต่างประเทศนะน่าจะเป็น โซนยุโรป อังกฤษหรือเยอรมันเนี่ยแหละครับผมจะเป็นแผ่นครั่งโบราณอายุสมัยรห้าถึงวันนี้ก็ร้อยกว่าปีแล้วเดี๋ยวแกะให้ชมกัน อ่าผมให้ดูลาเบลเนาะเป็นตรา เขาเรียกตานางฟ้า Gramophone Concert Record นะครับผม ตานางฟ้ามีปีกนะครับ นักร้องก็คือหม่อมส้มจีนไปตามประวัติดูได้หม่อมส้มจีนก็จะเป็นนักร้องหญิงคนแรกที่บันทึกเสียงลงแผ่นเสียงในยุครัชกาลที่ห้านะครับผม เพลงก็เป็นใบข้างอันนี้จะเป็นใบข้างสามแผ่นของหม่อมส้มจีนเนี่ยก็จะบันทึกไว้หลายเวอร์ชันผมไม่สามารถไปตามเก็บได้ทุกเวอร์ชันนะเนาะก็เอาเจ้าเวอร์ชันที่มีซึ่ง เป็นแผ่นที่สภาพค่อนข้างสมบูรณ์มาให้ชมกันอายุร้อยกว่าปีแล้วแต่ว่ายังสมบูรณ์อยู่แผ่นนี้เขาเรียกแผ่นครั่งนะไม่ใช่แผ่นเสียงที่เป็นไวนิลแผ่นครั่งก็เนื้อจะแข็งหน่อยถ้าตกคือแตกเลยครับเสียหายเลยนะครับผมข้อสำคัญคือถือดีๆระวังเรื่องตกแตก ตราก็จะเป็นตามนี้ครับอ่าผมให้ชม นี่ครับ โอเค ด้านนี้ที่มีตรานางฟ้ามี label บอกเนี่ยคือด้านที่มีเพลง แผ่นนี้จะเรียกว่าเพลงแผ่นหน้าเดียว มีเพลงอยู่หน้าเดียวคือหน้าที่มีตรา ส่วนด้านหลังเนี่ยครับพลิกกลับมา มันเป็น dead wax คือเป็นหน้าเปล่า แต่ว่าสแตมป์ตาแบรนด์ตานางฟ้านะครับผมแกมโมโฟน เป็น trademark เป็นเครื่องหมายการค้าในยุคร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ ก็สภาพทั้งตัวแผ่น label ร่องเสียงก็มีการใช้งานไปบ้าง แต่ว่า label อย่างสวยงามคมชัด เห็นเรียกว่าเห็นทุกตัวอักษรอยู่เนาะนะครับ เป็นแผ่นร้อยกว่าปีที่หาค่อนข้างยาก ใครมีก็เก็บสะสมไว้เนาะให้ลูกให้หลานได้รับชมกัน วันนี้ก็คงมาแนะนำเท่านี้ก่อน ฉากหลังก็เป็นชุดเครื่องเสียงลองชมชมดูได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ เครื่องเล่นแผ่นเสียง พวกนี้จะเป็นมีหลาย ผมมีหลายตัวเพราะว่าการเล่นเครื่องเครื่องเล่นแผ่นเสียง การเล่นแผ่นเสียงเนี่ย มันมีการเล่นหลายอารมณ์ว่างั้นเถอะ หัวเข็มแต่ละตัวเนี่ยก็จะให้เสียงแตกต่างกันนะครับ แล้วก็แผ่นเสียงแต่ละแผ่นก็มีน้ำเสียงไม่เหมือนกัน ก็ถ้าอยากฟังครบๆทุกรสทุกชาติก็มีหลายตัว มันก็จะสามารถที่จะเลือกหัวเข็มให้เหมาะกับเพลงได้ แล้วมีโอกาสจะได้มาแนะนำให้ฟังกันเนาะทั้งแผ่นทั้งวิธีการเล่นแผ่นเสียง ถ้ามีโอกาสครับผมเชิญรับชมตามคลิปถัดๆไปได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ